Watch me unfold.
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ Channel 5 Minutes นะครับจะพาพวกท่านมารู้จักกับคอนกรีตอวกาศนะครับหรือว่า AstroCrete นะครับที่สร้างจากเลือดนักบินอวกาศ ฟังไม่ผิดครับสร้างจากเลือดนักบินอวกาศจริงๆนะครับแล้วก็นำไปผสมกับฝุ่นดาวอังคารส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับฟังกันเลยครับผมก่อนอื่นนะครับหากพวกท่านเองนะครับคิดจะสร้างสิ่งปลูกสร้างบนดาวอังคารท่านเองต้องจ่ายเงินมากถึง45ล้านบาทนะครับ เพื่อขนส่งอิฐเพียงหนึ่งก้อนเท่านั้นซึ่งแน่นอนว่านี่คือข้อจำกัดสำคัญนะครับที่ทำให้การสร้างอาณานิคมของมนุษย์บนดาวอังคารนั้นมีต้นทุนที่สูงมาก ดังนั้นนะครับนักวิทยาศาสตร์จึงคิดค้นวัสดุคล้ายคอนกรีตที่สร้างมาจากเลือดนะครับของนักบินอวกาศเองโดยการศึกษานี้นะครับถูกตีพิมพ์ลงในวารสาร Materials Today Bio โดยนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ระบุว่า เมื่อนำเลือดของมนุษย์มาผสมกับฝุ่นบนดวงจันทร์หรือดาวอังคารนะครับจะสามารถสร้างวัสดุคล้ายคอนกรีตที่เรียกว่า AstroCrete เนื่องจากโปรตีนที่พบในเลือดของมนุษย์นั้นนะครับมีสารคล้ายกาวที่เรียกว่าอัลบูมีนทำให้ AstroCrete นะครับที่ผสมจากเลือดมนุษย์เพียงอย่างเดียวนั้นสามารถรับแรงอัดได้สูงถึง 25 เมกะปาสคาลซึ่งใกล้เคียงกับค่าคอนกรีตทั่วไปที่อยู่บนโลกนะครับที่อยู่ประมาณ 20 ถึง 32 เมกะปาสคาลครับทั้งนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์ยังพบอีกว่าหากผสมยูเรียซึ่งเป็นของเสียที่พบอยู่ในปัสสาวะน้ำตาและเหงื่อลงในส่วนผสมที่กล่าวมาข้างต้นนั้นนะครับ จะสามารถสร้าง AstroCrete ประสิทธิภาพสูงที่รับแรงอัดได้เพิ่มขึ้น 300% คิดเป็น 40 เมกะปาสคาลซึ่งแข็งแกร่งกว่าคอนกรีตทั่วไปอย่างชัดเจนครับ และดร.อเล็กโรเบิร์ตนะครับหนึ่งในผู้ร่วมวิจัยกล่าวว่าเทคนิคใหม่นี้มีข้อได้เปรียบเหนือเทคนิคการก่อสร้างอื่นๆที่จะเกิดขึ้นบนดวงจันทร์และดาวอังคารเราพบว่าโปรตีนในเลือดสามารถเกาะกันเป็นก้อนเพื่อสร้างโครงสร้างที่ยึดวัสดุเข้าด้วยกันอย่างแน่นหนา ทำให้คอนกรีตแบบใหม่นี้มีความแข็งแกร่งและยั่งยืนมากกว่าแบบอื่นอย่างชัดเจนครับ โดยนักวิทยาศาสตร์คำนวณว่าภายในระยะเวลา 2 ปีของภารกิจที่จะเกิดขึ้นบนดาวอังคารนั้นจะสามารถสร้าง AstroCrete ได้ประมาณ 500 กิโลกรัมด้วยกำลังของนักบินอวกาศเพียง 6 ท่าน ซึ่งเพียงพอที่จะขยายที่อยู่อาศัยเพื่อรองรับลูกเรือเพิ่มเติมได้ และอาจรองรับลูกเรือได้เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าของภารกิจที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและดร.อเล็กยังกล่าวเสริมอีกว่าแม้จะไม่มีหลักฐานสำหรับการใช้เลือดมนุษย์เป็นวัสดุก่อสร้างแต่จริงๆแล้วผู้คนในอดีตใช้เลือดสัตว์เป็นสารยึดเกาะกับอิฐหรือปูนมานานหลายศตวรรษแล้วนี่จึงเป็นความท้าทายสำคัญของยุคอวกาศที่เราจะหาวิธีแก้ไขโดยการอาศัยแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยียุคกลางนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสั้นๆที่ Channel 5 Minutes นำมาฝากพวกท่านและเทคโนโลยีนี้นะครับไม่แน่ใจว่าจะเกิดหรือไม่เกิดในอนาคตก็เป็นได้นะครับส่วนสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากพวกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับผม